สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน นี่ครับ ตูนทำน้ำยาใต้ทุกคน ใส่ปลาทูฮะ เอาอะไรที่มีในตู้เย็น นี่ คนเลย มาครับ เราจัดผักเสร็จแล้วครับทุกคน ผักก็ที่มีแล้วครับ สะตอ พริก ผักสลัดครับ แล้วก็ที่เหลือเมื่อวานครับ แล้วก็มีหัวหอมแดงเพิ่มขึ้นมาครับ นี่ค่ะทุกคน กินง่ายๆ เป็นน้ำยาใต้ที่เราทำแบบง่ายๆ ไปเลย ขอให้มีพริกแกงใต้ไว้ก็พอครับ <laughs> จะแซ่บบอ ออกนัวนัวหวานๆ เผ็ดๆ ว้าบ แฉะๆ ตูนชอบแบบแฉะๆ จะแซ่บไหมครับทุกคน เอา เฮ้ย โอ้ย โดนผักแล้ว ไปครับ ไปแซ่บๆ นำกันฮะ ยั่วๆ ครับ มาครับมา สวัสดีครับ มา มา มาทุกคน มากินกัน ใช้มือนะครับ มันจะแซ่บ มา ขอใช้มือทุกคน น้ำยาใต้ข้นๆ ทำเองครับ ผักเราก็ตามที่เห็น โอ้โห ใกล้ๆ เลยครับวันเนี้ย จ่อกันเข้าไป ทุกคนดู ใส่ปลาทูสองตัว เผ็ด อ๋อ สองครั้งได้กินน้ำเลยครับ ครับ เส้นเหนียวนุ่มดีมาก เป็นขนมจีนที่เราใช้ยำขาย อ่ะ มีเพลงฟังด้วย มาทำกินดูทุกคน หาซื้อพริกแกงใต้ มีปลาอะไรก็โขลกใส่เข้าไป ใส่กะทิ ปรุงรสน้ำตาลปี๊บ เกลือ ผงนัว น้ำปลาหน่อย แค่นั้นแหละครับ แซ่บแหละ ง่ายๆ นี่ เพิ่มความเผ็ด โอ้ <laughs> น้ำจิ้มพี่ตา กินกับอันนี้อร่อยมาก หอมแขกเนี่ย โซ้ยมือนะครับ เราเกิดมาแล้วก็มีตะเกียบคู่ใจของเราคือมือของเรา มากินมือนี้แซ่บสุดละ ล้างมือสะอาด มือเรา ทุกคน โอ้ อันนี้แก่อะ โอ้ยแก่แล้วทุกคน ไม่ได้ วันนี้ไม่ได้ขายของ เกิดเหตุการณ์ นึ่งถั่ว เขาใส่น้ำครึ่งหม้อกว่านะ แต่ตูนเปิดไฟแรงแล้วตูนก็ลืม ทำนู่นทำนี่ลืม ถั่วไหม้ครับ ถั่วก็ไหม้ หม้อไหม้ ต้องไปซื้อใหม่ ก็เลยว่าวันนี้ไม่ได้ขาย เพราะถั่วมันต้องแช่แบบข้ามคืนจะยิ่งดี ก็เลยเซ็งเฟลละ ไม่เอาละ หงุดหงิดละ น้ำยาใต้ที่ว่าเผ็ดแล้วเจอพริกกับหอมแดงเข้าไป เผ็ดแต่แซ่บครับ สดชื่น เดี๋ยวกินเสร็จก็จะไปนั่งเสียบหมูเตรียมของไว้ หลายๆอย่างทุกคน ก็เราจะหาแหละเหมือนที่ตูนบอกอะหัวไหม้ วันนี้ร้อนมากเลย โอ้เผ็ด ไม่เผ็ดก็ไม่อร่อย บอกเลย แกงใต้ น้ำยาใต้เนี่ย รสชาติจะออกหวานนัวหน่อย หวานนัวเผ็ด ฝากทุกคนย้อนดูคลิปด้วยนะครับ ฝากอุดหนุนเนื้อโคขุนแดดเดียวหมูแดดเดียวไส้กรอกหมูด้วยนะครับ น้ำยาในหม้อกินได้อีกมื้อหนึ่ง โอเคครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้ครับทุกคน เผ็ดมาก เดี๋ยวเท่านี้หน่อยนึงเดี๋ยวตูนจะเล็ม เดี๋ยวมาคลิปหน้าครับฝากย้อนดูคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ เยอะมาก